คู่นี้ปาดหัวตัวเท่าเลยครับอายุอานามส่วนสูงน้ำหนักครับ พี่ตูครับพงศักดิ์เป็นละม่อม
คู่นี้ต้องบอกว่าเก่งเจอเก่งเลยนะครับเก่งจากไทยเจอกับเก่งจากยูเครนครับ สาวสิงห์กับลุสลาน่า อาวุธทันกันแล้วครับโอ้โหหมัดขวามาแล้วครับสาวสิงห์ครับชิงเดินทำก่อนเลยครับ1-2ครับ โอ้โหนี่นะครับ ลูกเก่งของสาวสิงห์แล้วครับแข้งขวาเจอหมัดขวาอีกทีหนึ่ง
ดีกรีสรรพคุณนี่ไม่ต้องบรรยายถึงครับสาวสิงห์อ้าว ครบเครื่องโอ
โอ้โห
้ยอ้าวครับ
เดือดแบบนี้เลยครับ ต่อยกันเตะกันไม่ห่วงสวยอ้าวมาแล้วครับ สาวสิงห์ก็ห้าวลุซาน่าก็เดือดครับ แลกเข่ากัน
เบียดเลยนะครับ
โอ้โหหมัดขวาเต็มๆครับ
โอ้โหจิ้ม 1-2 ครับอีกโอ้โหดูสาวสิงห์วางแข้งครับ แล้วเติมด้วยกำปั้นครับ
ไม่ได้ต่อยกันด้วยอารมณ์ครับต่อยกันด้วยประสบการณ์ต่อยกันด้วยฝีมือครับ โอ้โหแล้วแลกวงในไม่กลัวเลยครับ
โอ้ย
มันก็ต่อยกสุดท้ายครับเด็ดมวยเดือดครับ ศึกสาวเดือดเดือดกันแบบนี้ครับแลกแข้งกันโอ้โหดูครับขวากับซ้ายขวากับซ้ายใครจะแน่กว่ากัน
โอ้โหเอามันเลยครับสาวสิงห์ แม่สาวที่บ้าระห่ำอีกคนหนึ่งครับในวงการมวย ได้ดีเพราะมวยนะครับสาวคนนี้ เคยติดทีมชาติเคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาเยอะแล้วนะครับ
ดูการแลกอาวุธของทั้งคู่ครับ
ดูครับ เอาให้สะใจแฟนๆเอาให้สะใจกองเชียร์วันนั้นไปเลยครับดูครับ นี่คือความเมามันนะครับของอาวุธมวยไทยนะครับ เมามันแบบมีสติ แม่ ดูทีมงานของสาวสิงห์ครับ
เข้าไปวงในโอ้โหดูครับเสียบเข่าเจ็บจริงๆครับสาวสิงห์บิดล้มลงไป ลูกนี้ไม่มีผลต่อการให้คะแนนนะครับ จังหวะมาสาดแข้งขวา
โอ้โหดูครับ วางแข้งแต่ละดอก แม่จะเอารางวัลดุเดือดหรือไงครับคู่นี้โอ้โหดูครับรุสราน่าก็ไม่มีอ่อนข้อนะครับ โดนเยอะก็สวนเยอะเหมือนกันครับ
แม่โดนแข้งขวาแล้วก็ไม่สะทกสะท้านแล้วครับลุซาน่าครับ
ดูครับ เป็น9นาทีที่อิ่มเอมที่สุดนะครับดูมวยมา นี่ครับไม่มีหยุดหายใจหายคอกันเลยครับ
ออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกแล้วครับคู่นี้ โอ้โหงัดศอกครับลุซาน่า วางแข้งซ้าย โอ้ใส่กันมาตลอดเต็มๆครับ8 นาทีที่ผ่านมาเข้ามาสู่นาทีสุดท้ายแล้วครับวางแข้งขวาอ้าวแม่ขวามาซ้ายคืนครับถึงตัวแล้วครับสาวสิงห์
สาวสิงห์นะครับ
โอ้โหเอาขวาคนละที โอ้โหนี่ต้องบอกว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีทั้งคู่เลยนะครับในฐานะนักมวย ต่อยแบบนี้ครับไม่มีเอาเปรียบคนจัดไม่มีขัดใจคนชม
ว่าผู้ชนะคู่เอกวันนี้จะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the Summer
โอ้ออกเสมอกันครับสมควรด้วยประการทั้งปวงครับ